รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ตอนนี้แดเนียลยังอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับที่อำเภอเรณูนครแล้วก็แดเนียลก็เดินทางมาที่หมู่บ้านหนองลาดควายนะครับแล้วตอนนี้นะครับชาวบ้านกำลังจะจัดการรำเพื่อจะต้อนรับแดเนียลด้วยสุดยอด หลังจากนั้นนะครับผมเจอกับพี่วีราชาเขาจะพาแดเนียลมาทำกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เป็นมืออาชีพของชาวบ้านที่นี่ด้วยอันนั้นก็คือ นี่ไง ก็อยู่ในปอกกบเขาบอกว่าแดเนียลก็ต้องจับกบด้วยซึ่งผมจะเอาใบสีมาขึ้นมามันกัดไหมพี่วีราชา
ไม่กัดคนไทย ไม่กัดคนไทย
กัดฝรั่งหรือเปล่าเริ่มจากตัวนี้ดีกว่า ปีตีตีตี ตี เฮ้ยเฮ้ยอา เฮ้ย จ้า จ้า ได้แล้วกบตัวหนึ่ง เขาไม่เคยเจอฝรั่งผมเคยมีแฟนคนชื่อกบด้วยหน้าตาก็คล้ายกันจริงๆนะ แล้วตอนนี้นะครับผมเจอกับพี่วีรชาแล้วนะครับผมถามก่อนได้ไหมครับทำไมถึงเลี้ยงกบด้วยครับ
คือกบนี่ให้จับดูแล้วผมชอบมันเพราะมันมีรายได้ให้ผมเป็นอาชีพเสริมของผมเลี้ยงกบแล้วก็ไปขายเอาเอง
แล้วก็ขายแล้วก็ไปทำอะไร
ซื้อไปกิน
What
คนอีสานมันชอบกินกบ
กบตัวนี้ตัวใหญ่ๆอันนี้
ครับ
คนอีสานกินด้วย
กิน
กบที่เราเห็นนะครับก็ต้องเลี้ยงไว้กี่เดือนก่อนจะขายได้ครับ
3 เดือนครับ
แล้วในเนื้ออาทิตย์หนึ่งขายประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ1 ตันถ้าผมส่งเขาโลละ100
เดี๋ยวนะ 1 ตันเป็น
ซื้อเป็นกิโล เป็นแสน
100,000 บาท
ครับต่ออาทิตย์
ผมเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ ผมไม่ได้เป็นพิธีกรแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ผมจะกลับมาเลี้ยงกบกับพี่วีรชาเราเป็นหุ้นส่วนกัน
ครับ ได้เลย
แล้วก็เห็นว่ามีสีดำสีขาว สีน้ำตาล มีหลายสีหลากหลายแบบ
มันมีหลายสายพันธุ์มันต่างแต่ผิวพรรณแค่นั้นแหละ
คนละพัน เดี๋ยวรู้ได้ไง อันนี้เป็นตัวเมียตัวผู้
ตัวเมียไม่มีถุงลมแล้วตัวผู้จะมีถุงลมตรงนี้
โอ้ แล้วต่อไปนี้นะครับพี่วีรชาจะพาเดนไปไหนครับ
จะพาไปกินอาหารพื้นบ้าน
สุดยอดเลย นี่นะครับ เวลาที่ผมชอบมาก เวลาที่เราจะรับประทานอาหารกลางวันกับพี่วีรชา ซึ่งอันนี้ทั้งหมดจะเป็นอาหารพื้นบ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับผมอะไร
สุกตามปูปลาร้าใช่ไหมครับ อันนี้ไข่เจียว
ถูกต้อง
นี่เป็นน้ำพริก น้ำพริกก็ดูเผ็ดๆหน่อยเนาะ แต่ตัวนี้เป็นอะไรครับ
น้ำพริกปลา
นี่เป็นอาหารพื้นบ้านมาดูจาก
ลองชิมดูดิ ว่าอะไร
ต้องชิมก่อน
ชิมดูก่อน
ว้าว อาหารพื้นบ้านของ
บ้านหนองลาดควาย
น้องลาดควาย
สงสัย เป็นยังไง
เครื่องเทศเยอะเนาะ
เครื่องที่ละ
อร่อย คนอีสานชอบกินแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่นี่แหละอัวกบนี่แหละอัวกบ
What? Oh my god.
เดี๋ยวมีอีกเมนูหนึ่งให้กินถ่ายดูดิว่ามีอะไรเนี่ย
Uh-oh.
นี่ไง
Oh my god. อันนี้ไง กบย่างกบย่างเมนูพิเศษนะครับ ต้องกิน ด้านไหนครับ
ตัวนี้นะมันอร่อย
ซึ่งก็ต้องดึงขาออกใช่ไหมครับจะกินแบบเหมือนแบบปีกไก่ทอดเลยใช่ไหมครับ
ว้าวอร่อยอ่ะ
โอเค ลองชิมนะครับ ว้าว ว้าว ก็พูดจริงๆนะ รสชาติมันไม่ต่างกับไก่มาก ชีวิตของผม บางครั้งผมรู้สึกโชคดีว่ามีโอกาสที่ดีนะครับ ที่ลองชิมอาหารแบบพื้นบ้านที่คนไทยบางคนเขาไม่เคยกิน หน้าตาก็อาจจะดูน่ากลัวหน่อย แต่ถ้าลองชิมกินได้อร่อย จะเป็นอาหารพื้นบ้านที่เป็นหนึ่งในวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวบ้านที่นครพนม
สนับสนุนโดย สมุดโคจรแทเวล โรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิวนครพนม
โอเคนะครับ ตอนนี้นะยังอยู่ที่หมู่บ้านน้องลาดควายนะครับ ที่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะมาศึกษาเรียนรู้ถึงอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวผู้ไทยที่นี่ที่น่าสนใจนะครับ อันนั้นคือเรื่องของการแต่งกายนะครับ การทอผ้า ที่นี่ก็มีคนบอกว่ายังมีการทอผ้าพื้นเมืองที่แบบปักด้วยมือด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวไปติดต่อกลุ่มนั้นนะครับ เป็นกลุ่มสตรีทอผ้าต้องไปหาแม่สมจิต แสดงว่าน่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่สมจิตใช่ไหมครับ อ๋อเป็นอีกคนหนึ่งครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ทำไมไม่ได้ไปเรียน กินอะไรครับน้อง ผมขอลองชิมนะสักอันหนึ่งได้ไหม <laughs> เขากลัว โอ้สาวสวยๆสวัสดีครับทุกคน ผมแดเนียลครับ แม่สมจิตเป็นคนไหนครับ
แม่สมจิตอยู่นี่จ้า
คนนี้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยที่สุดแน่นอน แม่สมจิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่นี่มีแบบวิธีที่แบบทอผ้าแบบโบราณโบราณที่
ค่ะ
ชาวผู้ไทยก็ทำตั้งแต่โบราณมาถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทั้งหมดมีกี่ลายครับ
มีหลายลายเลยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งเป็นลายของชาวผู้ไทยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อของผู้หญิงนะ มี2กระเป๋า ของผู้ชายมันมี3กระเป๋า เอาไว้ใส่ปากกาไว้ใส่โทรศัพท์หรือใส่อะไรก็ได้นะ
อยากลองใช้ได้ไหมครับ โอเค
ได้ค่ะ
ซึ่ง
จะได้เหมือนกันเลย
เป็นยังไงครับ
รอ
ปากหวานมาก เห็นว่าทุกคนกำลังจะนั่งใช้มือ หรือว่าปักมือใช่ไหมครับ ตัวหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ถ้าปักก็3วัน บางทีก็2วัน
แล้วไปขายที่ไหนครับ
ขายแถวบ้านเราแล้วก็งานโอท็อป
แล้วอันนี้เป็นลายอะไรครับ
อันนี้ลายใยบัวค่ะ
ลายย่ายบัวย่ายบัวที่เป็นเส้นบัวใช่ไหมครับ ใช่อยากยายหลักลายยายอยากแยกหลักลายหลักลายยายเรียนหลักเล็กผมลองถามหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สาธิตหนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งดอกได้ไหมครับแล้วก็ผมจะทำต่อ
หนึ่งดอกหนึ่งดอกเนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ตรงข้างๆนี่นะนี่เอาขึ้นมาตรงช่องว่างค่ะช่องว่างของมันเนี่ยแล้วก็เอาเข็มลงมาแบบนี้
ตรง อือหือ
เอาขึ้นมาเลยแล้วก็
อือหือ
ม้วนหัวมันเข้ามาเนี่ย
วู้
แล้วก็ดึงเข็มขึ้นพอเสร็จตรงนี้แล้วเราก็มาทำตรงที่แมงมุม
ที่ไหนผมไม่ชอบเลยก็บอกผมด้วยไม่ชอบแมงมุมจริงๆแมงมุมด้วยก็ต้องจับแมงมุม <laughs> ก็ต้องแบบ เผชิญสิ่งที่กลัวนั่นคือแมงมุม กำลังจะช่วยแม่ทำอันนี้เป็น
ถ้าทำอย่างนี้ถึงจะไม่ถูกเนี่ย
ถ้าจะเอาก้นอยู่ตรงนี้อ้าวแม่ทำอะไร ว้าว เครื่องนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่องหลาปั่นโหลดตั้งแต่สมัยโบราณเขาใช้แบบนี้
เป็น แสดงว่าอันนี้เป็นขั้นตอนที่ในอดีตเขาใช้อุปกรณ์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมลองทำหน่อยได้ไหมครับเอาให้แม่พักผ่อนแล้วก็ผมทำต่อแล้ว ดีสุดยอดเลยอุปกรณ์ที่เท่มาก
โอ้ยไปไปเลย
ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปเลยไปเลย
ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นอะไร โอ้ให้ถอยหลังไหมเราใช้เครื่องนี้มา90 กว่าปีแล้วก็แดเนียลมา10 นาทีปุ๊บมันเสียขอโทษด้วย ภาพบรรยากาศที่เราเห็นนะครับผมชอบมากเห็นชาวบ้านที่นั่งรวมมีความสุขกันทำงานร่วมกันนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่นี่นะครับที่ใช้วิธีแบบดังเดิมเพื่อจะรักษาประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตของเขาเอาไว้นะครับสำหรับคนรุ่นหลังเพื่อจะสืบทอดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับโรงแรมที่เป็นที่พักของแดเนียลในทริปนี้นะครับเป็น Fortune Riverview นครพนมนะครับเป็นโรงแรมชื่อดังมากเป็นโรงแรมสูงมี7ชั้นนะครับที่มีวิวสุดยอดของสปป.ลาวแล้วก็แม่น้ำนะครับทั้งหมดมีห้องพัก4แบบมี Superior แล้วก็มีห้อง Deluxe หรือ Pano View นะครับแล้วก็ห้องสูงสุดจะเป็นห้อง Junior Suite ด้วยนะครับผมเห็นว่าจะเป็นโรงแรมที่ดีนะครับเพราะว่าทำเลมันติดอยู่กับแม่น้ำหรือมันใกล้ๆเมืองนะครับเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวครอบครัวหรือที่รักเป็นคู่รักนะครับเพราะว่ามีมุมต่างๆที่เป็นสุดโรแมนติกมากเลย แล้วตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่ที่ร้านอาหาร Fortune View โขงนะครับเพราะว่าจะเป็น Good Fortune แล้วก็มี View โขงไม่รู้ว่าเชฟเป็นคนใจดีหรือใจร้ายนะครับแดเนียลมาคนเดียวคิดว่าแดเนียลอยากเป็นคนอ้วนหรือเปล่า อาหารเยอะแยะเลยเมนูแรกนะครับจะเป็นต้มยำปลาคังน้ำใสปลาคังจะเป็นคล้ายๆกับเป็น crayfish แล้วก็มีน้ำใสเมนูนี้นะครับจะเป็นเมนูที่เชฟบอกว่าจะเป็นปลาสองฝั่งโขงนะครับแบ่งออกเป็นแบบไทยแล้วก็แบบลาวนะครับฝั่งไทยจะเป็นยำมะม่วงกับปลาสดๆแล้วก็ฝั่งลาวในเมนูนี้นะครับจะเป็นลาบถั่วฝักยาวเมนูต่อไปนะครับผัดชาปลาคังผัดชาผัดชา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  อ่ะกินดีกว่าอยากลองชิม โห สุดยอด เผ็ดร้อนมีสมุนไพรมีเครื่องเทศเยอะขึ้นจมูก ขึ้นสมอง ขึ้นสวรรค์ แล้วก็เมนูต่อไปแหนมเนืองแหนมเนืองนะครับจะมีสลัดโรลแบบนี้แล้วก็มีแตงกวาอ๋อแล้วก็มีพริกเยอะด้วย
แล้วก็มีพริกอีก
พริกหนึ่งอันหนึ่งก็ไม่พอเอาเป็นแดง
แล้วก็มีพริกอีก
อ๋อแล้วก็มีพริกอีกด้วยโอเคก็มีพริก3พริกนะครับ
แล้วก็มีพริกอีก
ทีมงานชอบแกล้งผมนะครับมีพริกอะไรเยอะแยะอยู่แล้วแต่มีคนบอกว่า พริกที่นครพนมก็ไม่เผ็ดเลย เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของร้านมีชื่อว่าปลาจุ่มยิ้วโขงนะครับ ปลา เนื้อนุ่มมาก อร่อยแล้วก็ มีกลิ่นหอมจาก สมุนไพร สุดยอดที่สุดในโลก กำลังกินข้าวอร่อยๆแบบนี้กับวิวบรรยากาศแบบนี้ที่นครพนมนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าโชคดีจริงๆนะบรรยากาศสุดยอด
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บรรยากาศแบบนี้สบายมากเลยนะครับกำลังจะเดินอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับที่บ้านอาจสามารถวันนี้นัดกับชาวประมงคนหนึ่งเอาไว้ชื่อลุงสำเภาชื่อสุดยอดชื่อดีมากสำหรับชาวประมงด้วยนะครับเราจะเห็นว่ามีชาวบ้านที่กำลังทำอะไรอยู่สวัสดีครับชาวบ้านทุกคน โอ้โหทำอะไรอยู่ครับ
มีตุ๊กตานกแสกมีกำไร
ทำไมมีแต่สาวๆสวยๆไม่มีผู้ชาย
บ้านนี้ไม่มีผู้ชายค่ะปลอดผู้ชายค่ะ
บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ผมเป็นขอเป็นผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านนี้ด้วย รู้จักลุงสำเภาคนหนึ่งไหมครับเขาเป็นลุงเป็นชาวประมงที่อยู่แถวๆนี้
รู้จักค่ะ
คนนั้นแหละครับ ขอบคุณครับ ตกลงเอาอยู่ฝั่งนี้ แล้วเห็นว่าลุงสำเภาก็อยู่กับคนอะไรเยอะแยะเขาทำอะไรกันอยู่ไม่รู้สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
ลุงสำเภาเจอแล้วครับผมแดเนียลอ๋ออันนี้บ้านของลุงสำเภาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
โอ้ แต่
นู่นบ้านผมอันนี้เป็นบ้านญาติญาตินะ
เป็นบ้านญาติทุกคนเป็นญาติกันสวัสดีครับผมแดเนียลครับโอ้ยเป็นเจ้าหน้าที่ของ
ครับผม
PA เพื่อนของรายการเราด้วยนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวิทยวัฒน์พิญโยทรัพย์ครับ เป็นวิศวกรประจำการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนมครับ แล้วก็เป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกบริการลูกค้า
แล้วคนนั้นที่ขึ้นเป็นสาวอยู่บนสูงนั้นเขาทำอะไรกันอยู่ครับ
มาซ่อมไฟครับ
พี่ครับ สวัสดีครับไม่ต้องยาวใช้มือก็ได้เอาจับดีๆไม่ต้องยกมือไหว้อยู่ด้านบนนี้นานเท่าไหร่ครับ20 นาทีแล้วเป็นยังไงครับไหวไหม สวัสดีครับสองคน
ครับ
เพื่อนๆทำอะไรอยู่ครับ
ด้านบนคือผู้ปฏิบัติงาน ด้านล่างคือ ground man ต้องมีคนคอยชี้เตือนเพื่อระวังไม่ให้เพื่อนโดนอันตรายจากการทำงาน
ประทับใจมากจริงๆนะเป็นงานที่แบบค่อนข้าง อันตรายถ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรมันงานที่อันตรายหน่อยเดี๋ยวผมเห็นว่า
ครับผม
จังหวัดนครพนมเป็นพื้นที่กว้างใหญ่มากเลยแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าปัญหาหรือแบบไฟขัดข้องตรงไหนจริงๆ
ครับ อ๋อ เรามีศูนย์สั่งการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง เรานำเทคโนโลยีมาใช้ค่อนข้างที่จะหลายระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบ SCADA หรือว่าจะเป็นระบบ GIS ที่สามารถรู้ได้เลยว่าเสาไฟแต่ละต้นเนี่ยอยู่จุดไหน ความถูกต้องก็อยู่ประมาณ 99%
สมมติว่าที่บ้านผมไฟดับตี 3ต้องทำอะไรเอาหรือไง
โทรแจ้งได้ทันทีเลยเพราะว่าเรามีพนักงาน standby ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าโทรไม่ติดเรามีแอปพลิเคชัน PA Smart Plus สามารถแจ้งไฟดับในมือถือได้เลย ทีนี้ศูนย์สั่งการก็จะแจ้งให้กับพนักงานที่เข้าเวรอยู่ออกมาตรวจสอบว่าจุดที่ไฟดับนี่เกิดขึ้นที่บริเวณไหน ทางช่างก็จะประสานศูนย์สั่งการก่อนนะครับถึงเรื่องการดับไฟ เพราะว่า PA เราเน้นเรื่องความปลอดภัยในการทำงานเป็นหลัก
แล้วผมอยากรู้นะครับจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นหม้อแปลงที่ระเบิดหรือ สายไฟก็เกิด ประกายหรือเกิดไฟไหม้ก็ต้องทำอะไรต้องไปดับเองไหมหรือก็ต้องทำอะไร
ไฟฟ้ามองไม่เห็น ถ้าเราไปเข้าใกล้หรือไปแตะเนี่ยอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเป็นผู้ใช้ไฟที่ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องออกให้ห่างจากบริเวณจุดนั้นก่อนนะครับ แล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าทันทีเลย เพราะว่าเรามีพนักงานประจำตลอด 24 ชั่วโมง
เขาไม่หยุดงาน
ไม่หยุดงานครับ แล้วก็จะรีบออกมาดำเนินการ ปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดจากไฟฟ้าเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเนี่ย แจ้งเจ้าหน้าที่ PEA ดีที่สุดนะครับ เจ้าหน้าที่จะรีบมา ช่วยในการแก้ปัญหา
ผมประทับใจจริงๆนะครับเพราะว่านี่เป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายมากที่สุดแต่มันสร้างความปลอดภัยให้กับชาวบ้านประชาชนสุดยอดเลยขอบคุณมากครับพี่ต้นครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ครับไม่รบกวนแล้วนะครับ
ครับผม
โชคดีแล้วพี่ไม่ต้องไหวไม่ต้องไหวนะครับโชคดีทำงานแบบเต็มที่เลย เสียสละพวกเราสู้ๆนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมกลับมาอยู่กับลุงสำเภานะครับที่ทำงานของเขาอันนี้เป็นออฟฟิศเป็นที่ทำงานของลุงใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่เลี้ยงปลาในกระชังปลา
เลี้ยงปลา ครับครับ
แล้วก็มีปลาอะไรบ้างครับ
มีปลานิลปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาเพาะ
แล้วเลี้ยงไว้นานขนาดไหนครับนานเท่าไหร่
ก็มี3 เดือน5 เดือน
แต่ทำไมถึงเลือกว่าจะเลี้ยงไว้ที่นี่ครับ
ก็ตรงนี้มันต้องเลี้ยงด้วยน้ำไหลนะถ้าน้ำนิ่งเราไม่เลี้ยงเลี้ยงปลาตายหมดแล้ว
แล้วคุณลุงครับทำไมแบบยืนแบบตรงๆแบบนิ่งๆแบบนี้ด้วยนะครับ
<laughs>
แล้วลุงสำเภาครับผมอยากถามถ้าเราอยากจะเข้าไปดูกระชังปลาของลุง เราต้องข้ามไปยังไงครับ
ต้องใช้แพข้ามไป
อ๋อมีแพข้ามไป
เนี่ยเพมีแพข้าม
โชคดีว่าแพอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ฮะ
ดูว่าคุณลุงก็แข็งแรงมากเขาบอกว่าอายุ60กว่าแต่ยังแข็งแรงอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้สุดยอดโอเค โอเคปั๊บพร้อมว้าว ว้าวโอ้ แบบ สบายมาก คุณภาพชีวิตที่นี่ดีมากเลยนะครับโอ้แล้วก็เห็นภาพชาวบ้านด้วย แล้วชาวบ้านคนหนึ่ง สุดยอดเก่ง โอเคได้เวลากินข้าวนะครับน้องๆน้องปลา ครั้งนี้ที่แดเนียลได้มาเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนมผมเห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตที่ริมแม่น้ำโขงหรือชาวผู้ไทยที่ยังคงรักษาและก็อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมโบราณของเขาไว้นะครับเพื่อจะให้คนรุ่นหลังรวมถึงคนทั่วโลกเข้ามาสัมผัสและก็เรียนรู้ถึงชีวิตของเขาที่มีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้นครพนมได้ขึ้นชื่อว่าเมืองที่ผู้คนมีความสุขมากที่สุด ในประเทศไทย แล้วสำหรับทริปนี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆของเรานะครับที่ PEA การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ทำดีทำงานหนักสำหรับประเทศไทยนะครับโดยทำโครงการช่วยเหลือสังคมไทยทั่วประเทศด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขอขอบคุณชาวนครพนมชาวบ้านทุกคนที่ต้อนรับแดเนียลแล้วก็ทีมงานหลงรักยิ้มนะครับแล้วก็ให้เรามาเรียนรู้แล้วก็สัมผัสถึงความสุขและก็รอยยิ้มของคนที่นี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับชาวไทยทุกคน หมูครับเข้ามาเลยนะครับเข้ามาอันนี้น้องหมูจากทีมงานของเรานะครับกบย่างรสชาติอร่อยอร่อยอร่อยแซ่บอีหลี งานเอานี่เอาอย่างนี้ไงโอ้มีเนื้อด้วยโอ้เนื้อขาวๆเอาทั้งหมดเลยเอาเข้าปากเลยเหมือนกับปีกไก่ทอดแต่อร่อยกว่า ใช่ไหมครับวิรชาแบบอร่อยกว่าปีกไก่ทอด เดี๋ยวผม อันนี้เป็นอะไรอันนี้ส้มตำอันนี้ให้กินกันกินกบก่อน ทริปนี้ที่นครพนมเรามีคนใหม่เป็นทีมงานใหม่ทีมที่ไม่เคยมีโอกาสที่ลองชิมกบทอดกบย่างแบบนี้ด้วยใกล้เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลยเข้ามาเคยกินไหมครับ กบย่าง งั้นไม่พอใช่ไหม เขาอยากลองชิมอันนี้ดีกว่า